โย เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ POU GAMER CHANNEL นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสกิน 4D นะครับ ซึ่งเป็นสกิน 4D ของผมเองนะครับ รูปภาพ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ คือก็ผมก็จะมาแจกสกิน 4D ของผมนะครับ อ่ะ สกิน 4D ของผมอยู่ไหนแล้ววะ ไอ้สัตว์สกินอยู่ เอาแล้วชิบหายแล้วไง หาไม่เจอสงสัยต้องไปพีอาร์ตก่อนนะครับ ผมก็จะมาแจกสกิน 4D ส่วนแจกแค่ภาพนะครับ แจก2ภาพนะครับ2ตัวนะครับ ผมก็บอกผมรับทำเป็นภาพอย่างนี้ด้วยเป็นทีมนะครับ เป็นทีมว่า50ทูครับ ผมขอหาก่อน อยู่ไหนวะนี่ครับ นี่มันจะเป็นสกินแบบนี้นะครับ มีด้านหลังนั่นหน้าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ งอ นะครับ สกินผมก็ไปหาเอาเองนะครับผมจะแจกแค่ภาพ 4D เท่านั้นนะครับ ภาพสกิน 4D ลิงก์สกินของผมไปหาเอาเองเพราะผมเคยแจกไปแล้วนะครับ ผมก็รับทำภาพทีมด้วยนะครับ ภาพทีมเป็นยังไงก็50ทูนะครับ ส่งลิงก์สกินมาให้ครบนะครับ จะกี่คนก็ได้นะครับ นี่อย่างเช่นอย่างนี้ครับ นี่ครับ กำหนดมาเลยครับว่าจะเอากี่คน นะครับ ถ้าผมทำไม่ได้ก็จะมาบอกทีหลังนะครับ นี่แล้วก็รับทำเป็นปกคลิปแบบนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นทีมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าปก channel อย่างนี้นะครับ นี่ สวยปะล่ะ นี่ครับ banner ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่เกี่ยว นี่ครับปก channel นะครับ ผมก็ อันนี้ผมทำให้คนอื่น นะครับปก channel Speed Art นะครับผมก็ มาบอกแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ครับจะมาแจกนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากได้อะไรต่างๆ ก็ ให้มาบอกใน ID Line ผมนะครับ add ไลน์มาแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอะไรก็ ไปแล้วครับผมใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับผม See you again yesterday bye ครับ